ตอนนี้ผมก็จะว่าจะไม่พูดแล้วเรื่องวิกฤตยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่าอดไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างประเภททุกวันนี้ มันความถูกต้องว่าไม่มีแล้วกฎหมายเอาไว้ใช้กันไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนมีปืนคนมีกำลังอยู่มันทำอะไรมาคิดว่ามันทำถูกหมดเลยนะไม่ว่า จะทำผิดมันก็บอกว่ามันทำถูกมันทำถูกต้องอ้างสิทธิอ้างอะไร ต่างๆยังพูดถึงว่าเอาตามหลักความกฎหมายหลักมนุษยธรรมสิ่งต่างๆไม่ถูกมันไม่มีใช้ไม่ได้กับคนประเภทนี้นะมีปืนอยู่ในกำมือพร้อมที่จะ อ้างว่าตัวเองถูกต้องทำเองได้ถูกต้องก็ถูกได้ไงตัวมือปืนอยู่ตัวเองกับมือเนาะบางอย่างยูเครนเนี่ยตอนแรกก็อ้างว่าเพื่อจะปลดปล่อยรัฐ ก็เขาก็อยู่เขาได้ดีแหล้วมันก็มีทำลายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันต่างหัวแหวงของประเทศของมุมของแต่ประเทศ ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง แต่มันเป็นสันดานหรือเป็นยังไงแล้วไม่เข้าใจเราก็ยอมรับว่าคนคนหนึ่งอ่ะ มีจิตใจที่ วิปริตจะไปก็ไม่รู้นะชอบ ไปเบียดเบียนผู้อื่นไปทำลายล้างว่ายุคนี้มันยุคไหนแล้ว ที่จะ ยกทัพไปยึดบ้านแปลงเมือง เห็นทำลายบ้านเขาพังพินาศที่อยู่อาศัยสิ่งต่างๆนานา บ้านจรวดเข้าไปยิงจุดเขาไม่มีที่อยู่ อ้างไปทำไม่รู้จะทำมันจะปลดปล่อยมันมีที่ไหน คนก่อสงครามมีปืนอยู่ในกำมืออ้างสิ่งอย่างทั้งที่คนในประเทศตัวเองก็ ไม่ค่อยได้ส่งเสริมอย่างสักนิดนะประท้วง แต่ว่า ถูกจับเข้าคุกหมดเลย <laughs> คนประท้วงไม่รู้ว่าต่อต้านกูเหรอมึงอาคารตับตอมมันก็ถูกประท้วงจับเข้าคุกเอ๊ะมันเหมือนคุ้นๆกับประเทศไหนนะ ประท้วงหัวหน้าประเทศหัวหน้ารัฐบาล ใครความคิดเห็นต่างจับเข้าคุกไปหมดเนี่ย นี่แหละคือความคิดของคนที่เป็น ให้อยู่ในอำนาจนานจนลืมหลงตัวเองนะ ความถูกต้องความมนุษยธรรมมันไม่มีแล้ว อ้างความถูกต้องความธรรมกับคนประเภทนี้มันยากนะเพราะว่าอะไร เมื่อเขาอยู่ในที่สูงนานๆมันลืมตัว ตัวเองเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ถูกคนอื่นเขายกยอเชิดชูขึ้นมา สุดท้ายสักวันหนึ่งเขาอยู่จุดสูงสุดแล้วเขาลืมมองดูผางล่าง จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นที่หมายก็ถึงนั้นก็ต้องความวุ่นวาย เหตุการณ์นี้สิ่งต่างๆจะมาตกคือผู้นำประเทศไทยแล้วคราวนี้เหรอลุงตู่เราจะคิดยังไงคิดหนักจะเอายังไงจะวางตัวยังไงเป็นกลางไปฝั่งไหนดี มันต้องใช้แบบสูตรเก่าของคนไทยทำการทูตแบบศรีธนญชัย <laughs> เนี่ยแหละนักการทูตเราดอนปฏิบัติไหนเนี่ยแสบจริงๆเอาหมดอะเหยียบแล้ว เรือสองแคมสามแคมเอาหมดอะ อย่างว่าบางครั้งบางคราวมันก็ต้องเอาตัวเองให้รอดนะภาวะวันนี้เราก็พื้นเข้าไม่ใครออกเพราะผู้จะพูดให้ความถูกต้องคือการแบบความถูกต้องก็พูดไม่ได้อีก เพราะว่ามันจะทำให้เสียฟังทุกนั้นก็ต้องวางตัวเป็นกลางทั้งนักการทูตนักต่างประเทศแล้วก็ต้องมาวิจารณ์สิ่งต่างๆนานา แล้วจะให้ทำยังไงเราประเทศเล็กๆถ้าประกาศไปเลยว่ามันทำไม่ถูกต้องประกาศไปแล้ว คนมันมีปืนมีอาวุธมีอำนาจมีสิ่งต่างๆในมือมันมีเป็นเจ้าของพลังงาน อาวุธ สินค้าต่างๆเราต้องพึ่งพาอาศัย สู้ประเทศสิงคโปร์ไม่ได้สิงคโปร์เขาบอก พูดชัดๆเขาไม่เอาเลยเพราะว่าเขาก็มีความเป็นนี่อะไรนะ ความเป็น เอกราชที่ว่าไม่ยอมพูดถูกต้องเอาคู่หักไม่งอเอาว่าสิ่งกระทำของเนี่ย ทำให้ประเทศชาติทั่วโลกวุ่นวายเพื่อเอง แม้แต่เลขา UN นะ ก็บอกว่าปูตินทำอะไรไม่ถูกต้องที่สามารถ และทำ เหตุขัดแย้งให้บานปลาย มันกระทบกระเทือนไปทั้งหมดทั้งว่าห่วงโซ่ต่างๆของโซ่พลังงานห่วงโซ่อาหาร มันทำให้ ประเทศชาติระบบ ของโลกระบบล่มไปหมดเลยแต่ความเป็นปูตินไม่สนใจอะแต่ว่าหาว่าตะวันตกอะชอบจะมาล้อมรัสเซีย ให้ รัสเซียนั่นจะทำ ชวนยูเครนหรือทำล้อมรัสเซียจะกลัวจะลุกราน เป็นเหตุที่ ร้อนตัวว่าร้อนตัว หาเรื่องรัสเซียหาเรื่องยูเครน เปิดบอมบ้านตึกลาบ้านช่องจนเขาไม่มีที่อยู่อาศัยเขาไปยึดที่ดินแดนเพราะอะไร เพราะยูเครนมันมีแหล่งเพาะปลูกข้าวสาลีข้าวอะไรแหล่งน้ำมันแหล่ง ก๊าซธรรมชาติเยอะแยะ ยูเครนไอ้รัสเซียก็ พยายามเนี่ยจะโจมตีเพื่อจะยึดดินแดนเอง คราวก่อนก็อ้างไครเมียนะ ไปบุก ทำประชามติให้ ประชามติที่คนอื่นเขาไม่ยอมรับเลยเอา ทำประชามติเหมือน <laughs> กับประเทศไทยเอ้ยไม่ใช่พูดนะเหมือนกับประเทศวันเพศหนึ่งนะที่ประชามติรับรัฐธรรมนูญเลยโอ้โหจับมัดมือชกคนต่อต้านรับไม่ได้ เกิดการต่อสู้รบเอายุทโธปกรณ์บ้านเมืองเสียหายก็ พูดแล้วเอาไปเกิดขึ้นประเทศไกลถูกรังแกอย่างนั้นมั่งล่ะเราจะมีความรู้สึกอย่างไร อยู่ดีๆก็ยกรถยก กับเครื่องบินรถถังมายิงบ้านเขาไล่เขาออกจากพื้นที่ ก็ไม่มีความสะทกสะท้านไม่รู้ตัวเองทำผิดเนี่ย ไม่รู้ตัวบอกว่าเองทำถูกต้องเพื่อจะการปลดปล่อยบุคคลที่ถูกรังแก จิตใจของคนพาลหาข้ออ้างที่จะหาเรื่องทำร้ายเขาตลอด สิ่งตัวเองคือความถูกต้อง จนเขา ต้องอพยพย้ายหนีเขาก็ต่อสู้ต่อสู้สุดแล้ว ก็ช่วยไม่ได้เพราะเอากำลังน้อยนั่นเองคนมีกำลังน้อยแต่คนที่จะมาช่วยเหลือต้องมีข้อแม้ต่างๆนะ ให้อาวุธมา แต่ก็ว่าให้ยิงแค่ป้องกันห้ามไปลุกรานเขาอีกกลัว ฟังดูอเมริกาเหมือนกับว่า ต้องการจะดึง ให้รัสเซีย เสียงบประมาณออกมาตรการแซงชั่น เรื่องการพลังงาน เรื่องการเงินเรื่องพลังงานแต่หาว่ารู้ได้ว่ารัสเซีย เป็น เจ้าแห่งทรัพยากรต่างๆไม่ว่าน้ำมัน ไม่ว่าถ่านหินไม่ว่าก๊าซธรรมชาติข้าวสารอาหารปุ๋ยเนี่ย รัสเซียเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร ยิ่งคนยิ่งกดดันมันมากมันก็เลยพานไม่ขายให้ ปิดก๊าซ ไม่ขายขึ้นราคาปุ๋ยขึ้นราคาอาหารขึ้นราคาแก๊ส ก๊าซธรรมชาติ ใครจะ ถึงจะถูกมาตรการเกี่ยวกับการเงิน มันก็เลยออกวิธีการใครจะซื้อกูก็ต้อง จ่ายเงินเป็นเงินของรูเบิลเงินของรัสเซียนั่นเองเห็นว่าน้ำมันของประเทศรัสเซียออกผลิตออกมาเยอะที่สุดอะคือถ่านหิน อินโดนีเซียมากกว่าออสเตรเลียรัสเซียที่3ดูนะ แต่คนนำเข้าจากรัสเซียยุโรปอะ <laughs> ยุโรปที่กำลังมีมาตรการในเอาที่ว่า ไม่รับไม่สิ่งไม่ได้ไม่ซื้อไม่ใช้แต่ว่าทำไงได้ตัวเองจำเป็นต้องซื้อต้องใช้ในต่างๆนานาเอง แต่เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับด้านอาหารได้แล้วโอ้โห รัสเซียส่งออก ในปีก่อนๆเยอะทำให้เป็นอาหารโลกด้วย ถ้าเขาใครยิ่งไปทำต่อรัสเซียมากก็ทำให้อดอยากปากแห้งทุกวันนี้อาหาร ก็สิ่งอย่างก็รับความกระทบกระเทือนไปด้วย <coughs> ข่าวสาร รบกันแล้วก็ไม่สามารถเอา ธัญพืชส่งมา กระทบกระเทือนไปทั่วโลก ทุกคนพยายามแต่การต่อต้านให้หยุดสงคราม ปูตินบอกให้อยาก ว่าเขาโทษกับตะวันตก ที่สงครามไม่รู้จักยุติเพราะว่า ส่งอาวุธมาให้ยูเครนเองเอ้า ก็เขาเองมาเบียดเบียนเขาอ่ะก็ต้องส่งอาวุธให้ช่วยเหลือก็อยากยุติต้องหยุดยุติการส่งอาวุธให้ยูเครน ปะโถ พูดแบบคนพาลที่มันวุ่นวายเพราะอะไรเพราะนับหนึ่งคนแรกก็คือเจ้านั่นแหละปูตินเอ๋ยที่ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลวร้ายทุกวันนี้จะมาโทษยูเครนโทษตะวันตกส่งอาวุธไปให้ สงครามเลยไม่หยุดสักที มันจบจุดตูที่ว่าตัวเองหยุดแล้วก็กลับบ้านไปซะเลิกสิ่งต่างๆนานาเองว่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบไปโดยปริยายประเทศชาติทั่วโลกคนทั่วโลกก็จะได้ไม่ได้รับผลกระทบไปด้วยนี่ถามว่าน้ำมันถ่านหิน ปุ๋ยอาหาร การเงินต่างๆพลอยล่มพลอยวุ่นวายไปเพราะรัสเซียคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเอาความถูกต้อง กฎหมายมาพูดกับคนคนนี้ไม่ได้เพราะว่า มีปืนมีอำนาจคนมีปืนมีอำนาจทำถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างนี้เลยที่ว่าวิปริตไปหมดนี่เขาว่าวิปริตตัวเนี้ยทฤษฎีสิ่งว่าศีลธรรมคุณงามความดีมันใช้กับคนพาลไม่ได้แล้วครับ ก็มาวิจารณ์พอให้เข้าใจมาอยู่แยกแยะ ยิ่งประเทศอินเดียตอนนี้นะโอ้โห หัวเราะ อาศัยว่าโอ้ยิ่งทะเลาะกันรัสเซียยิ่งได้อินเดียซื้อน้ำมันราคาถูกประเทศที่ก็ ส่งเสริมเขามาตรการไม่สิ่งต่างๆประเทศที่เอารัดเอาเปรียบก็ซื้อน้ำมันถูกจีนเนี่ยเยอะไหมโอ้โห เหมือนการส่งเสริมให้รัสเซียไปทำลายฆ่าประชาชนชาวยูเครนไปด้วยนะคนที่ไปซื้อของเขาไม่ซื้อไม่ขายพยายามจะกดดัน แต่ตัวเองก็แอบเข้าหลังบ้านไปซื้อน้ำมันซื้อถ่านหินซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรทั้งพืชเลยเนี่ยคนประเภทที่ว่า ไม่น่าคบเหมือนพูดนะประเทศไทยคงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อีกหน่อยนะ ทำให้ว่าไปส่งเสริมให้คนไป ให้ไปฆ่าประชาชนให้ไปลุกล้ำดินแดนคืน ความศีลธรรมความดีงามความถูกต้องมันใช้กับไม่ได้แล้วทุกวันนี้เอาตัวเองรอดเป็นใหญ่เอาตัวเองพวกเองถูกรอด ก็บ่นต้องวิจารณ์ให้ฟังเพื่อจะได้ท่านได้แยกแยะว่าคนผิดมันทำไม่ ถึงจะทำผิดยังไงเขาบอกเขาถูกเพราะเขามีปืนมีความอำนาจอยู่ในเองจะเอาศีลความถูกต้องเอาศีลธรรมไปพูดกับคนนี้มันยาก มีอะไรสักวันหนึ่งก็ต้องกรอให้มันให้ผลคนประเภทนี้ต้องเอาให้ผล ถึงท้ายจะล่มสลายไปเองก็ความชั่วย่อม พ่ายแพ้ความดีนั่นเองนะ คราวนี้ก็ขอจบ การ วิจารณ์เรื่องรัสเซียยูเครนเป็นผลกระทบต่อทั่วโลกแม้แต่ตัวของผมนี่ก็โอ้ทุกวันนี้ เอาสิ่งของแพงอาหารแพงน้ำมันแพงเองขอใครถูกใจชอบใจไงก็ลอง กด ถูกใจให้เป็นกำลังใจกด Subscribe กดไงให้เป็นกำลังใจกับวันนี้นะครับสวัสดีครับ